สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตติดดิน Freedom Life นะครับผม วันนี้เราอยู่อีกหนึ่งสวนนะครับที่น่าสนใจน่าจับตามองมากเลยครับก็คือสวนของน้องพีทนะครับ เราอยู่ที่พุทธมณฑลสายสอง สายสามนี่แหละครับผม นะฮะ ก็วันนี้เรามาทำอะไรกันนั้นนะฮะ อยากบอกเลยว่ามาแยกหน่อนะครับ นี่คือต้นลายพายุนะครับ ต้นแม่ลายพายุนะครับ ดูครับ <laughs> จากลายพายุจะเป็นวากิวให้ได้เลยนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับผม เนี่ยนะครับผม จากต้นแม่สู่ต้นลูกนะครับผม นี่นะครับ เป็นไปได้ยังไงนะฮะ จ่ายลายมาได้ดีมากสำหรับต้น นี้นะครับ นี่ให้ดูหลอดนะครับ หลอดนี้มีเจ้าของอ่าต้นนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็กำลังจะมา ขุดแยกหน่อชำส่งลูกค้า นะครับผมแล้วก็ลูกค้าบอกว่าขอเป็น ให้ชำลงเข่งเลยโอ้โห เจ็บปวดใจนะครับผม นะฮะ สวยงามมากนะครับต้นสมบูรณ์มากนะครับ ก็มีหน่อติดเข้ามานะฮะ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมถ่ายต้นนี้ให้ดูนะครับ ถ่ายต้นนี้ให้ดูนะฮะตอนนี้ลาย มาจัดเลยนะครับลายมาจัด ตอนนั้นที่บอกว่าสามร้อยกว่า เค ตอนนี้ <laughs> ราคาเปลี่ยนแล้วนะครับต้องอัพราคาเป็น ห้าร้อย เค นะครับ เพราะว่าลายเขามาดีนะครับผมเปิดจองตั้งแต่ตอนนั้นแล้วยังไม่มีใครทักมาก็ นะฮะ ก็ถือว่าพลาดอย่างแรงนะครับตอนนี้พัฒนาลายมาที่หลอดนี้แบบละเอียดยิบเลยนะครับผม นะฮะ เปิดจองมาเลยครับ นะฮะขอที่ ห้าร้อย เค ก่อนนะครับ นี่นะครับคือสองต้นนี้นะครับ นี่นะครับผม ละเอียดยิบนะครับผม นะฮะ มาคุยกันได้นะครับผมใครที่สนใจนะครับ แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ แยกหน่อนะครับเดี๋ยววันนี้ หมอดิน ดั้งเดิมนะฮะทำการขุดนะฮะตอนนี้กำลังนั่งเครียดอยู่ฮะ <laughs> เฮ้ยว่าจะขุดยังไงวะ <laughs> เนี่ยนะครับ เป็นคุณพ่อของน้องพีทนั่นเองนะครับ ต้องขออภัยเรื่อง เสียงใน YouTube อาจจะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ นะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ ยังไม่ได้ติดไมค์นะฮะเพราะว่าไมค์ก็เป็นหมื่นแล้วนะครับผม ตอนนี้ตัง YouTube ยังไม่จ่ายมาให้ผมเลยฮะผมยังหาวิธีไม่ได้เลยฮะ <laughs> นี่แหละครับเดี๋ยวตอนนู้นเขาเดินห้างแล้วฮะ <laughs> คุณแม่ก็จะชอบคุยนะฮะเสียงดังนะคุณแม่ของน้องพีทนะครับ เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมผมจะถ่ายคลิปเป็นคลิปยาวๆเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็หลอดขาดเป็นที่น่าเสียดายหลอดนี้มันขาดนะครับผม อาจจะเป็นสภาวะ อากาศที่มันเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ อากาศที่เปลี่ยนแปลงนะฮะและลมก็พัดแรงด้วยนะครับ นี่นะครับจ่ายหน่อมาสวยงามแล้วก็อีกหนึ่งหน่อที่น่าจับตามองนะครับคือหน่อนี้เลยนะครับ หน่อนี้มาดีเลยนะครับผม
สายสั้นนั่นแหละ
เนี่ยนะครับ
เสียบ
ลายชัดเจนนะครับ อ่ะคุณพ่อได้ที่แล้วฮะหลังจากที่นั่งสวดคาถาอยู่ประมาณ สิบนาทีนะ <laughs> นี่นะครับมือหมอมาแล้วนะครับ อ่าคุณพ่อก็มือสมัครเล่นนะครับเพิ่งมา อ่า
เรียนรู้เรียนรู้
มาเรียนรู้มาดูแล กล้วยแดงอินโดได้ประมาณ กี่เดือนนะสองเดือนเนาะ
เดี๋ยวเดียว
เดือนเดียวนะโอ้โหคุณพ่อบอกเดือนเดียวนะครับ
โอ้ยเพิ่งมาปลูก
อืม นี่คือเป็นการดูแลของ คุณพ่อน้องพีทนะครับผม
ฉีดน้ำไปปะ
ไม่เคยกิน
นี่นะครับอ่ะสีดน้ำนะครับ คือการแยกหน่อนั้นก็ แล้วแต่ความถนัดของใครนะครับ แล้วแต่นะครับ แต่อันนี้ เราจะระวังเรื่องเรื่องรากให้ดีที่สุดนะครับก็เลยต้อง ฉีดน้ำเข้าไปนะครับ อันนี้มีมันมีหน่อหน่อที่ติดชิดกันมาด้วยนะครับ
น้ำ ปิดน้ำก่อน
ก็
ขี่กันเนี่ย
ก็จะยากนิดนึงนะฮะ ต้องระวังนะฮะ
ไม่ละมันนั่นนะ
คุณพ่อไม่ได้ตื่นตื่นเต้นสั่นนะครับผมแต่คุณพ่อไม่ได้ถอนนะฮะ
เดี๋ยวหาติดแล้วอีก
<laughs> คุณพ่อไม่ได้ติดเหล้านะฮะคุณพ่อซื้อสดฮะ
ร้านเชื่อไม่ได้
<laughs> ไม่มีให้เชื่อแล้ว
ใช่เชื่อไม่ได้ อย่าทวง
นี่รากต้นมันแน่
ลาดมัน
โอ้รากใหญ่มากครับ โอ้โหมีเขี้ยวแน่ๆเลยครับอย่างนี้
เดี๋ยวเอา อะไรตัดที่เลื่อยออก
นี่นะครับนี่
นี่มันก็ป่องน้ำด้วยเว้ย ล้วงที่ดินมันลงข้างนอก โอ้โหลากเยอะนะ
ลากเยอะลากเยอะ
เยอะ เนี่ยไฟไปหมดเลยนะ
โอ้นั่นลากต้นแม่แน่ๆเลย
ไม่นั่นแล้ว
เดี๋ยวพี่ฉีดเข้านี่นะ
อืม ขาด เสียงบอกขาดไม่กลัว
อีกหนึ่งต้นนะครับที่ต้นแม่มาจาก สวนตะเก่งนะครับ แห่งบ้านโป่งราชบุรีนะครับ
นี่มีเขี้ยวด้วย
อ่ามีมีเขี้ยวมาใหม่แล้วนะ
ไม่ใช่เขี้ยวมัน
เขี้ยวต้นแม่นะ
เขี้ยวต้นแม่
เขี้ยวต้นแม่ อืม
นี่นี่มีเขี้ยวแล้วนี่
อ่าตามตามคาดไว้เลยนะครับว่ามีเขี้ยวแล้วนะครับ
ยังเลย ไม่ถูก
ยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยนะครับที่ได้
ไม่ถูก
อ่าหน่อนี้ไปนะครับแล้วก็
พอแล้วไหม
ทราบข่าวมาว่า ต้นนี้ จะนำเข้าสู่กองประกวดในเดือนธันวา นะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้ไป นะฮะมีส่วนน้องพีทหนึ่ง ส่งเข้าประกวดด้วยนะครับผมแล้วก็
โอ้โหลากมา
สวนของผมเองนะแอดมินก็สวน
ลองฉีดลากให้หน่อยดิลองฉีดให้หน่อย
บ้านสวนอโยธยานะครับ
ลองฉีดให้หน่อย
แอดมินก็ มีแค่ลายธรรมดาบ้านๆนะฮะก็เดี๋ยวค่อยพัฒนาลายไปเรื่อยๆนะครับ
อีกเออไม่ปวดแล้ว
มาเจอหน่อนี้นะครับพัฒนาลายเป็นวากิวไปได้ไงฮะ
ไม่ตาย
<laughs> พี่เก่งตกใจนะฮะโอ้โห
ฉีดน้ำด้วยฉีดน้ำ
เป็นไปได้ยังไงฮะ
น้องออกน้ำดิน้ำ ปิดเลยแบบแบบ ไม่ต้องนั่นเนี่ยไปไม่
ยากเลย
นี่นะครับผม
นี่ผีเนี่ยตอนแทงหน่อยเนี่ย ลาก
มีเขี้ยวมาสองเขี้ยว ใช่ไหม
ใช่ครับมี
ฝั่งโน้นอีกเขี้ยวหนึ่งฝั่งนี้เขี้ยวหนึ่ง
ฝั่งนี้ไม่มี
อ่ะไม่ใช่เหรอนั่นนั่นนั่น
นะ
มีมีมีเขี้ยว
นี่นั่นนะ
สองตาหน่อ
เนี่ยเนี่ย
สอง
สามตาหน่อ
นะ
สามตาหน่อ
เนี่ยฝั่งนี้ก็มีตาหน่อยโอ้เยอะมากครับ เยอะเลยครับต้นนี้
โอ้ลาก
เยอะครับเยอะครับเยอะครับ เนี่ยเขี้ยว
ใช่พ่อฝั่งนู้นหนึ่ง
เขี้ยว
นี่ก็เขี้ยวนี่สามตาเดี๋ยวรากไหนเสียตัดทิ้งไป เนี่ย
ลากมันมายันนี่มึงคิดดู
เอ่อเดี๋ยวพ่อตัดนี่แล้วก็ พอพอตัดอ่าพอแยกปั๊บเนี่ยพ่อค่อยๆดึงรากเข้ามา
พ่อเดี๋ยว
ใช่
ไอ้คิด
นี่มัน
หรือไม่พ่อก็ดึงรากมาก่อนก็ได้ครับแล้วค่อย ค่อยลงดาบ อ่า จริงๆแล้วก็ ถ้าต้นขนาดนี้นะครับ ก็จะสร้างหน่อ ต่อเนื่องได้เลยนะครับ แต่บางต้นก็คือว่า ถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งในตัวหน่อนะครับ ที่แยกออกมาแล้วเปอร์เซ็นต์แป้งยังเล็กยังน้อยอยู่ก็จะต้องรออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าให้เขาได้ ไปทำการ อ่าเขาเรียกอะไรนะทำให้หน่อตัวเองใหญ่ก่อนแล้วค่อยสร้างหน่อลูกออกมานะครับ แต่ถ้าสร้างหน่อออกมาเลยทีเดียวโดยขณะที่ต้นแม่เนี่ยยังยังยังหน่อเล็กก็ต้นก็จะผอมนะครับ หน่อก็จะผอมนะออกมานะฮะ แต่ทางที่ดีเราควรทำให้ต้น ต้นหลักของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสร้างหน่อขึ้นมา จะดีมาก และเปอร์เซ็นต์ที่ชำและรอดสูงนะครับผม
ยาว
อะไร ลากยาวไว้เดี๋ยวตัดออก
ถ้ารากยาวก็ต้องตัด
ลากยาวเดี๋ยวตัดออกก่อน
เนี่ยดูให้ขาดไปเลยมันยาวจัดยาวอยู่ โอ้
ลากนี้เก็บไว้
เดี๋ยวมันต้องไวเนี่ย
แล้วก็รากนะครับ ถ้าปลายขาดนะครับ อย่างนี้ก็คือไม่ดูดซึมแล้วนะครับ
ทิ้ง ทิ้ง
ต้องขออภัยที่พวกเราเล็บดำนะฮะ เล็บดำแต่กำเงินล้าน
อันนี้ พ่ออันนี้ออกด้วย ต้องแยกฝั่งนี้ออกให้หมดเลย ใช่ไหม อะไรใครถูก
อ่านะครับ ตอนนี้ก็ รื้อดินไปเยอะ
เลย รอบยาวจัด ยาวอยู่
เดี๋ยวเจอกันในกองประกวดแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าหน่อนี้นะครับ
อืมนี่
เจอกันนะครับ น้องพีทยังไม่ได้ตั้งชื่อสวนนะครับ
ครับพี่กำลังแยกป่ะอ่าสักครู่นะครับ
นี่นะครับผมก็มี คอลมาจาก
เจ้าเจ้าของตัวจริงครับพี่
เจ้าเจ้าของ อ่า พี่เก่งนะครับล้อล้อตะเก่งนะครับ
อันนี้เจ้าของที่
ก็
เอ่อเขาจองไว้
อ๋อเจ้าของอ๋อนึกว่านึกว่าพี่เก่งอ๋อก็อยากดูนะครับ
ครับพี่นี่กำลังอยู่นี่พี่กำลังแยกอยู่ครับ
นี่นะครับเจ้าของก็คอมาดูนะครับผม
ประมาณ วันนี้ผมให้พ่อให้พ่อแยกพี่ผมไม่ลงเอง ใช่ครับ อ๋อมัน เน็ตมันไม่ค่อยดีพี่
เอาเอาเอางี้ก็ได้ครับพี่เดี๋ยวดู
น้ำอ่ะน้ำ
เดี๋ยวผม
ที่เดี๋ยวผมลงคลิปให้ดู
เดี๋ยวลงคลิป ครับผม
นี่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
น้ำมาน้ำมา
โอ้
ตักน้ำมากระป๋องเลย ลากต้นแม่
รากต้นแม่
ลากได้ไม่ขาดแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยดี
เดี๋ยวแต่งรากด้วยเลยเนี่ย
ไม่ค่อยดี ตอนที่ปลูกนี่ อ่ะ
น้องน้องพีทต้องหมุนน็อตตรงตูดอ่ะ เห็นปะมันมีน็อตหมุนซ้าย
ไม่ชักลงเลยก็ได้
หมุนหมุนหมุนซ้ายอ่าหัวหมุนหมุนซ้ายเยอะ
เดี๋ยวรอนั่นเดี๋ยวจะตัดปั๊มให้
พาดนู่นเลยไง
ๆอ่า นี่นะครับโอ้โหยังกับอะไรนะไม้โกงกลางนะฮะ
อืม ลากเยอะจริงนะ
รากอะไร
ยอมรับเลยนะ
ไม้โกงกลางนะครับผม
เก่งไอ้เก่งแยกนั่นยังว่าเยอะสู้ไม่ได้จริง
อ้าวนะครับผม
ยอมรับเลย
หน่ออวบจริงๆนะครับ
ต้อง
หักโป๊ะได้เลยฮะ
หักได้ครับผม
หักหักได้เลยครับไม่ต้องไม่ต้องเอามีด
แล้วก็ เบาๆนะ
อ่าไหนออกแล้วครับผมนี่ครับแค่นี้แล้วครับสูตรเด็ดเลยฮะนี่นะครับ นี่นะครับของจริงต้องหักครับ
ดูก่อน
ดึงลงล่างปึ้ง
เดี๋ยวมีดไปไหนวะ
นั่นไงในกระป๋องไง
อืมมาแล้วครับเอาโหได้เลยครับ
อิ่มแล้วสิไม่หิวแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราต้องต้องดึงมันมีรากหลายต้น
เดี๋ยว นี่รากของต้นมันนะเนี่ย ยาว
อ่าพ่อดึงทางนี้ได้เลยครับผมอ่า นี่ครับผม
เดี๋ยวไปเฉยกัน
นี่ครับหักออกนะครับ
นี่ นี่ รากที่ดีเปล่าก็ไม่รู้
นี่นะครับ
อันนี้รากเสียตัดเลยพ่อตัดทิ้งไปรากไม่ดีตัด ตัดไปนั่นแหละ อันไหนไม่ดีตัดทิ้ง เอารากดีไว้
โหแค่นี้เองเหรอ
นี่ ตัดทิ้ง ตัดอันนี้ทิ้ง
ไม่ดีไง
ไม่ดีตัดทิ้งไป เดี๋ยวมาเการากใหม่
เดี๋ยวไปแต่งเอา
อันนี้
แค่เนี้ยนะ
อันนี้ดีต้องคุยออก อะไรดีเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเป็นรากเมน หาอาหารตอนที่มันสุดอยู่ อยู่นี่
โอ้ยาวครับ
โอ้โหผมบอกว่าล่ามเยอะยอมรับเนี่ย
ยาวยาวยาว
นะนะ
เดี๋ยวระวังปลายหัก
สุดนี่เนี่ย
นี่อยู่นี่
ชนอ่างนั่นแหละผมเชื่อถึงดิ่งลงไปอีก พอ
นะครับใครที่สนใจหน่ออื่นนะครับหน่อที่ยังเหลืออยู่อีกเยอะแยะนะครับผม
พอแล้ว อ้าว ทโยไปเลย
อ้าวนะครับนี่นะครับผมให้ดูนะครับอ้าวนะครับ
พ่อไปเดี๋ยวพี่แต่งรากเองรากต้นแม่ไป
อ่ามีมีเขี้ยวนะครับผม
เอาไปล้างน้ำก็
อ่ะเดี๋ยวให้น้องพีท ไปล้างน้ำแล้วก็
ไม่เป็นไรพี่ตั๊กถือล้างเองก็ได้เดี๋ยวผมแต่งรากต้นแม่ก่อน
ทำการชำนะครับผม โอเคนะครับสำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะครับสำหรับ อ่าหน่อนี้นะครับ โอเค นะครับผมนี่นะครับ ลายสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันในกองประกวดนะครับผม นี่ อันนี้เราก็จะแช่ น้ำยานะครับ อ่าพวกอ่าฆ่าเชื้อรานะครับกันไว้ก่อนก็ดีนะฮะเราจะแช่ ไว้สักหน่อยนะครับ เพราะว่าเชื้อราที่มากับน้ำกับดินมันมีอยู่นะครับก็ กันไว้ก่อนนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวพาไปดูหน่ออื่นนะครับที่ยังมีอยู่อีกอ่ะ
ตอนใหม่ๆที่เราลงมันเป็นอย่างเงี้ย
นี่นะครับก็ดูแลต้นแม่กันต่อนะครับ นะครับหน่อนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของฮะตอนนี้เปิดที่ราคา ห้าร้อยเค แล้วนะครับ
เนี่ย
หนึ่งสอง
นอก
สามหน่อนะครับตรงนี้นะครับสามหน่อที่ท่านเห็นนะครับ
ปล่อยปล่อยไว้ก่อนก็ได้ไว้ไว้นั่นทีหลังก็ได้
หน่อละ ห้าร้อยเค นะครับผม สนใจทักแอดมินมานะครับ
เดี๋ยวค่อยนั่น
นี่ขาดทิ้ง
ทักแอดมินมานะครับหรือไม่ก็ Facebook นะครับผมตั๊กวัชรกรแกรมมี่โกลนะครับผม
นี่ก็ขาด
ขาดไหน
นี่ไงปลายมันขาดแล้วตัด
คือ ชื่อผมยังเปลี่ยนจากค่ายเดิมไม่ได้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะเป็นภาษาอังกฤษแต่ก็มันยังไม่ขึ้นหน้าโปรไฟล์ให้เป็นชื่อชื่อใหม่นะครับ
รากเก่า
นะฮะ
รากเก่าไหม
โอเคแล้วกันนะครับขอบคุณทุกทุกๆการติดตามทุกๆอ่าการกดไลค์นะครับผม
ปลายขาดปะ
ที่สนใจนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสวนเล็กๆนะครับของน้องพีทนะครับ
ยังไม่ขาดใช่ไหม
สวนเล็กๆนะฮะก็มีเครือข่าย สวน ตะเก่งนะครับ
ฉีกเลยฉีกออกมา
เครือข่ายสัมมาฟาร์มนะครับ
หน่อมันออกอยู่
สวนไข่หวานเพชรลีนะครับสวน ที เค ฟาร์มนครปฐมนะครับแล้วก็ ถ้าใครสะดวกหน่อยก็ไปหาผมได้ที่
แยกโน้นอีกหน่อ อีกข้างนี่ที่เล็กเลย
บ้านสวนอโยธยานะครับ นี่ครับผม
ฉีกให้หมดเลย
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีคร
อัอกให้หมดแรงไม่ดีระวังไอ้หน่อเล็กอะ
บ
เออดึงไปทาง